สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกระบับหมู กระบับไก่ กระบับชีส และกระบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 13 กันยายน ร้อยตำรวจเอกสุทธิพล กลิ่นอุดม รองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองใหญ่ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุบนถนนสาย 344 ขาเข้าอำเภอแกลง กิโลเมตรที่ 48 ตรงข้ามร้านลาบภูธรหมู่ 5 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี จึงเข้าตรวจสอบ พร้อมด้วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง จุดหนองใหญ่ ที่เกิดเหตุพบกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนายนิพนธ์นกบิน อายุ 60 ปี อาการบาดเจ็บสาหัส หมดสติ ปลุกไม่ตื่น โดยได้ทำการ CPR ก่อนประสานรถโรงพยาบาลหนองใหญ่นำส่งผู้บาดเจ็บรักษาตัว ส่งต่อที่โรงพยาบาล แต่ผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตในเวลาต่อมา ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีเทา หมายเลขทะเบียนขอไข่มม้าสฤษี539 ชลบุรี คาติดอยู่กับด้านหน้ารถยนต์กระบะ ยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทา ตอนเดียว ใส่รั้วสูง หมายเลขทะเบียนบใบไม้สฤษี7742 จันทบุรี จากการสอบถามนายธนบูรณ์ปริมผล อายุ 21 ปี คนขับรถกระบะ เล่าว่า ได้บรรทุกลังผลไม้เดินทางกลับจากไปเปิดแผงมังคุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อกลับมายังบ้านที่จังหวัดจันทบุรี โดยเดินทางมาด้วยกัน 3 คัน ได้วิ่งรถในช่องทางขวาสุด แต่จู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้าของรถตนทำให้พยายามหักหลบและเบรก จนทำให้รถตัวเองเสียหลักตกข้างทาง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาคนขับรถกระบะขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ซึ่งจะนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อ๋อครับผมเพิ่งกลับจากใต้ครับนครครับจะกลับจันทร์ครับ
อ๋อ จะกลับจันทร์นะ
ผมขี่มาพอขึ้นเนินปุ๊บเขาก็เลี้ยวมาผมก็ชนเลย
อ๋อคล้ายๆเขาตัดหน้ากระทันหันประมาณนั้น
ใช่ครับ เหมือนเขาจะไปยูเทิร์นหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อครับผม <chuckles> อ๋ออันนี้ก็โดนมุมมาดิ
นี่ผมหลบจนลงข้างทางแล้วอะ
ครับ
หลบจนไม่รู้จะหลบยังไงแล้ว ก็ หนูกลัวรถมันคว่ำไง